เวลาไปดูภาพยนตร์ 3 มิตินะครับ บางทีรู้สึกเหมือนจริงขนาดที่ว่าอยากลองยื่นมือออกไปคว้ามาดูเลยนะครับ สงสัยไหมครับว่าเขาทำให้เรารู้สึกสมจริงขนาดนั้นได้อย่างไร การผลิตภาพยนตร์ 3 มิติจะใช้กล้อง 3 มิติที่มีกล้อง 2 ตัวประกอบกันนะครับ ในการถ่ายภาพโดยใช้ฟิล์ม 2 ชุด บันทึกภาพพร้อมๆกัน ภาพที่ได้ออกมาจะแทนการมองจากตาซ้ายและตาขวาของมนุษย์ครับ เมื่อฉายภาพด้วยฟิล์ม 2 ม้วนที่ให้ภาพต่างกันเล็กน้อย ภาพ 2 ภาพจะตกซ้อนเหลื่อมกันบนจอภาพยนตร์ จากนั้นแว่น 3 มิติจะช่วยในการแยกให้ตาขวารับภาพหนึ่ง ส่วนตาซ้ายก็รับอีกภาพหนึ่งครับ ที่เหลือก็เป็นหน้าที่ของสมองในการประมวลภาพจากตาทั้งสองข้าง ให้ออกมาเป็นภาพ 3 มิติที่ดูเหมือนจะนูนออกมาจากหน้าจอได้ในที่สุดนั่นแหละครับ เราไม่สามารถเก็บภาพ 3 มิติจากจอภาพยนตร์ได้ครับ เนื่องจากว่ากล้องธรรมดานั้นเก็บได้เฉพาะภาพ 2 มิติเท่านั้นนะครับ น่าทึ่งไหมล่ะครับที่ดวงตาและสมองของเราสามารถสร้างภาพ 3 มิติขึ้นมาได้ ชนิดที่ว่าไม่มีกล้องตัวใดในโลกที่เลียนแบบได้ครับ